ตัวแรกของเราคือ poco X3 ตัวที่
X3
2 เป็น poco F3
F3
ตัวที่ 3 เป็น 3 GT
X3 ครับผม
โอ้โห แล้วเป็นรุ่นที่ 3 ด้วยนะครับ
7,991 บาท นี่เลขโต๊ะเต็งด้วย
โอ้ <laughs> ใครจะไปซื้อหวยก็ซื้อกันนะ
<laughs> ครับผม
ถ้าถูกก็โอนมาให้ถ้าผิดล่ะ
ได้ครับ ถ้าผิดก็รับผิดชอบเอาเองครับ
<laughs>
ผมเจ้าแม่น้ำแบงค์ครับ
เฮ้ยปลูกอะไรปลูกอะไร
ปลูกต้นทุเรียนครับ
เฮ้ย เป็นไง
แปลกใจมากได้ลูกมังคุดมา
ไปเอามาจากไหน
เอ้ย ผมเอาใส่เครื่องบินมา
โอเคฮะ
EP <laughs> นี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มึงเป็นใครครับวันนี้
เกษตรอินทรีย์ EP 2 สวัสดีครับ
EP <laughs> 1 ไปไหนละ
EP 1ปิวไปแล้ว
<laughs> โดนน้ำสารเคมี
ใช่ครับ
โอ้โหเขา
ล่าสุดยังโดนอยู่เลยครับ
เฮ้ย โดนอะไรครับ
โดนปุ๋ย
อ๋อ โดนปุ๋ยปลูกอะไรปลูกอะไร
หมักครับ ปลูกต้นทุเรียนครับ
เฮ้ย เป็นไง
แปลกใจมากได้ลูกมังคุดมา
ไปเอามาจากไหน
เอ้ย ผมเอาใส่เครื่องบินมา
โอเคฮะ
EP <laughs> นี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำมือถือเล่นเกม
ครับผม
นะครับ เอาคำว่าเน้นเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะ งบประมาณ 10,000 บาท ตัวไหนบ้างที่แบบน่าจัดน่าโดน คือตอนแรกที่ผมกับแบงค์หามาเนี่ย น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 10 กว่าตัว
ใช่ครับ
แล้วเราก็คัดทิ้งคัดทิ้งนะครับ เหมือนที่เราพยายามที่จะคัดคนที่แบบบริหารงานแย่ๆทิ้ง
ครับ
นะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่ที่เรามาในวันนี้เป็นแบรนด์อะไรแบงค์
เสียวมี
หุ้ยเสียวเลยเหรอ
เสียวไปถึงหัวใจเลย มี realme OnePlus Samsung แล้วก็ vivo ครับผม
ครับ oppo ไม่มีเหรอ
oppo มี
เฮ้ยเข้ารอบของเขาด้วยเหรอ
แต่ เข้าดิ
โอเค เดี๋ยวมาลองฟังดูแล้วกันเนาะ รุ่นแรกก่อนแล้วกันแบงค์
เป็นแบรนด์xiaomi ครับ
เฮ้ย เสียวอีกแล้วเหรอ
เสียวกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าตัวแรกครับผม Poco X3 Pro CPU เนี่ยเป็น
ที่ย้ายกันเลยทีเดียว ครับ
Snapdragon 860 โอ้โหในเรทราคานี้ด้วย
860
แต่ว่าหน้าจอเนี่ยเป็น
หน้าจอ
IPS LCD นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ย
ขนาด
6.67 นิ้วตัวเลขที่คุ้นเคยนั่นหลาเลย
โอ้ย เป็นขนาด ที่เราคุ้นเคย
ครับผม refresh rate หน้าจอเนี่ยได้ถึง 120 Hz
ครับ
ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 256 นี่
เย็ดเค รอม 256นะเว้ย
ครับผม แบตเตอรี่เนี่ย 5,160 พร้อมด้วย fast charge 33 วัตต์ ในราคา 7,991 บาท นี่เลขโต๊ะเต็งด้วย
โอ้ <laughs> ใครจะไปซื้อหวยก็ซื้อกันนะ
<laughs> ครับผม
ถ้าถูกก็โอนมาให้
ได้ครับ
ถ้าผิดล่ะ
ถ้าผิดก็รับผิดชอบเอาเองครับ
<laughs>
ผมเจ้าแม่น้ำแบงค์ครับ
เฮ้ย ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ข้อเสียของมันคือมันจะร้อนง่าย แล้วก็อย่าไปพยายามเปิด
ใช่ครับ
5G มันนะครับ
ถ้าเกิดพูดเรื่องการเล่นเกมคือสุดจัดมากปรับได้สุดทุกเกมยกเว้น
ครับ
90 Hz ของ pubg นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Call of Duty หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยปรับได้สุดทุกเกม แต่ว่าข้อเสียก็มีให้เห็นอยู่ในเรื่องของ
เดี๋ยวข้อเสียไปลองดูได้ในคลิปของช่องแบงค์เกมจ๋า
มาเลยครับ สวัสดีครับ
ก็เข้าไปกดไลค์สัก2ที
เฮ้ย ผมชอบเลขคี่
<laughs> รุ่นถัดไปครับแบงค์
โอ้โห ไปด้วยความรวดเร็ว Poco F3
Poco F3
เราจะไล่จากเก่าไปใหม่นะตอนนี้เนี่ ย
Poco F3 เป็นยังไงบ้าง
คุ้มค่ามากๆ ตอนที่เปิดตัว ตอนนี้เนี่ย CPU เป็น Snapdragon 870 5G หน้าจอเป็น
ครับ
AMOLED ด้วยนะ ขนาดหน้าจอนะครับที่คุณคุ้นเคย 6.67
มี่เนี่ยเครือมี่เขาไปทำขนาดอื่นกันแล้ว
ใช่ครับใส่เคสง่ายเลยคราวนี้
ครับ
<laughs> พอเรียกเป็น Full HD นะครับ refresh rate หน้าจอ 120 Hz นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 128 นะครับ
ครับ
แบตเตอรี่เนี่ย 4,520 พร้อมด้วย fast charge 33 วัตต์ ใน rate ราคา 9,999 บาท ณ Lazada Mall ในวันนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะมีร้านค้าที่ขายถูกกว่านี้แน่นอนครับ
ลดอีก Poco F3 นะครับก็ซีรีส์ท็อปสุดของ
ครับผม
Poco คือ F
ครับ
F เนี่ยอาจจะย่อมาจาก Food หรือว่า เอ้ยฟักที่เรากินนะ
<laughs> ฟักทอง
เฮ้ยเกือบโดนฟ้อง ซีรีส์ F แน่นอนว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรละคุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้เนี่ยสิ่งที่มันคุ้มสุดคือ
ครับ
CPU นะครับถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกมันก็คือ
ใช่
865 plus
ครับ
ในราคาต่ำหมื่นน่าจะมีตัวเดียวนะที่ให้
ใช่ตัวเดียวเลย
CPU ตัวนี้มานะครับ 5G ก็โอเคแล้วแต่ไม่ได้ดีสุดนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้
ครับ
Wi-Fi 6 มาด้วย
นั่น
โคตรเถื่อนน่ะ
ครับผม
แค่ Wi-Fi ก็คุ้มแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นลองไปฟังดูในกลุ่มหรือว่าไปดูรีวิวของแบงก์ก่อนเพราะว่ามันมี
ครับผม
defect ประจำรุ่นที่ถ้าเกิดเราไปเล่นเกมแนว FPS อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณมากมายสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ต้องไปลองดู defect นะ
ครับ มาดูเลยครับ
โอเค รุ่นถัดไปครับแบงก์รุ่นที่3ละ
Poco X3 GT รุ่นที่
เฮ้ย
3 ครับ
เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวโดนยิงหรอกอ๋อปิดตาก่อน
ตัวแรกของเราคือ Poco X3 ตัวที่2เป็น
X3
Poco F3 ตัวที่3เป็น
F3
3 GT
X3 ครับผม
โอ้โหแล้วเป็นรุ่นที่3 ด้วยนะครับแหมบ้าไปแล้ว
นี่ครับ ไม่ค่อยย้ำเลยนะครับ
เลข3เขามาแรงช่วงนี้
ใช่ครับ
อ่ะยังไงสเปค
ก็คือถ้าคลิปบินก็ลาก่อนนะครับ
ลาก่อนแล้วกัน
ฝากติดตามเพจใหม่ด้วย
<laughs>
ก็สเปคนะครับ CPU เป็น Dimensity 1100 นะครับ
อันนี้เปลี่ยนค่ายละ
หน้าจอเนี่ยเป็น IPS ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.6 นิ้ว
เฮ้ย
เบรกไว้ก่อนความละเอียดเป็น Full HD นะครับ refresh rate หน้าจอเนี่ย 120 Hz นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 256 อีกแล้วเหรอนะครับ
โอ้256อีกแล้วเหรอ ราคาครับ
9,999 บาท
นี่อยู่ข้างหน้าเรานี่เลยแทร่นะครับ Poco X3 GT
ใช่ ตัวนี้เนี่ ย ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึงคือแบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,000 พร้อมด้วย fast charge 67 วัตต์
นี่
นี่
สิ่งที่เขาเด่นก็คือเรื่องของ CPU
มาแล้วครับหนึ่ง ครับผม
1,100 และตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับชิปโมเด็ม 5G เป็น 5G แบบ SoC
ใช่ครับ
ใช้งาน SA แล้วก็ NSA ได้นะครับ Wi-Fi น่าจะเป็น Wi-Fi 6 อีกอย่างคือแบตอึดกว่าตัวตะกี้ก็คือตัว
ไหวเยอะ ใช่ครับ
Poco F3
เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆ
ครับ
ถ้าเกิดเทียบกันใน rate ราคาต่ำ 10,000 ณ เวลานี้นะครับผม แบรนด์ถัดไปก็จะเป็นแบรนด์ของ realme
realme
แบรนด์นี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องเล่นเกมเหมือนกันในราคา
แต่หลังๆมาเนี่ยความคุ้มค่าการเล่นเกมเขาสู้ Redmi พวกนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเขาไปพัฒนาเรื่องของ After Service แทน
ใช่พวก
กับเรื่องของกล้อง
ศูนย์บริการ
สารบริกูล
เฮ้ยทำผวนก็ได้เหรออย่างใช้เรียง
เชียงใหม่
ใช้เรียง
เชียงราย
Realme ที่เอามาเนี่ย2รุ่นอยากได้เลข3ยังเลย
แต่ว่าเราหารุ่นที่ 3 ไม่เจอเอา
ใช่
realme 7 5G ก่อนดีกว่า
อ่ะตัวแรกก่อนเลยแล้วกัน Realme 7 5G
ครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างแบงค์
ตัวนี้เนี่ยใช้
แบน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  <laughs> ว่าแต่เล่นไอ้เหี้ย
ลิ้นเปลี้ย ลิ้นเปลี้ย CPU เนี่ยเป็น Dimensity 800U 5G นะครับหน้าจอเนี่ยเป็น
ครับ
IPS ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus แต่ว่า refresh rate หน้าจอเนี่ยได้ถึง 120 Hz
นี่
นี่นะครับ ตัวที่หยิบมา RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 30 วัตต์ในเรทราคา 7,799 บาท
ข้อดีของตัวนี้คืออะไรแบงค์1ละจอ
จอครับ
2 CPU ที่เป็น 5G แบบ SoC ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ความแรงเนี่ยตอนนี้หลายๆเกมอย่างเช่นตัว ROV
อืม
มีการอัปเดตให้ใช้งาน 60 frame rate ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ยังปรับได้ต่ำกว่าพวก Snapdragon อยู่นะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันเป็นรุ่นใหม่ถ้าเกิดว่าไม่นับรุ่นปัจจุบันอย่าง
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่
Realme 8 Realme 8 5G อ่ะซึ่งพวกนั้นมันสเปคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเราในการเล่นเกมไอ้ตัวนี้เล่นเกมดีกว่าแล้วก็ได้จอ
<laughs> ครับ ใช่
120 ด้วย
นั่นน่ะสิ
ทำไมดีกว่าตัวเก่าเอ้า
งงกันเลยทีเดียว ทำไมมันดีจังเอาดิ <laughs> โอ้โห
ทำไมมันดีกับชาวบ้านเขา <laughs> ถัดไปครับแบงค์
ตอนนี้เนี่ยเก่าไปหน่อย แต่ยังเก่าอยู่
ยังพอหาซื้อได้อยู่แต่ว่าต้องซื้อในฝั่งออนไลน์เท่านั้นออฟไลน์ไม่มีแล้ว
ครับผม Realme X50 5G หรือว่า X50 ก็ได้
นี่ แล้วแต่คุณจะเรียกกัน
ใช่ครับตัวนี้เนี่ย
ราคาเท่าไหร่เอาขอราคาก่อน
ตอนนี้เนี่ยที่ยังขายอยู่ 8,999 บาท
ประมาณนี้
เมื่อในอดีตครั้งนานมาก่อนแล้วนะครับ
ขาย 12,000 13,000
11,999 บาท
สเปคตัวนี้เป็นไงบ้างแบงค์
โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดครับลืมครับ
พูดเถอะครับ
<laughs> CPU เนี่ยเป็น Snapdragon 765G แต่ว่าหน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.57 นิ้ว Refresh rate หน้าจอเนี่ย 120 Hz
โอ้โห
โอ้โห
โหดนะ
โหดมาก แล้วก็ตัวที่มาเนี่ย RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 4,200 พร้อมด้วย fast charge 30 วัตต์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกมาประมาณปีกว่าๆแล้ว
เกือบจะ2ปี
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าสิ้นปีนี้ปุ๊บก็คือ2ปีพอดี
ถูกต้อง
ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มแหละ
ครับ
นะครับมันได้ 765G
อืม
มันได้จอ 120 แล้วก็ได้กล้องหน้าคู่คือมันดีเรื่องกล้องด้วยแต่ว่าด้วยโมเดลที่มันเก่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบ
ครับ
Realme จริงๆแล้วไม่รู้จะหาตัวไหนแล้วโอ้โห Realme 7 5G มันก็แบบเกินงบไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อาจจะลองมองตัวนี้ก็ได้อีกอย่างคือตัวเนี้ยมันให้ 765G ที่สำหรับผมเนี่ยนะมัน optimize มาค่อนข้างดี
ถ้าเทียบกับ 765 รุ่นอื่นๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะลื่นกว่า
ใช่
เสถียรกว่านะครับ แล้วก็จอ 120 Hz เนี่ย ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากในเกม Identity V
ครับ
ครับผม ผมบอกเลยว่าลื่นปื๊ด
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าเราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันปลายยุคของมันแล้วนะครับมันออกมาเป็นปีแล้วนะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
หมดแล้วนี่คือแบรนด์ Realme ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราดูคลิปจัดอันดับมือถือเน้นเล่นเกมเนี่ย Realme นี่โหติดไม่แพ้พวก Redmi พวก Poco เลยนะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยอาจจะปรับ
ใช่ครับ
position ตัวเองให้มันสูงขึ้นแหละมั้งแบรนด์ถัดไปแบงค์
Samsung ไหมครับ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระดึบ
โอ้โห ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ Snap นี่คือคุ้มค่ามาก ตัวแรกที่ผมเอามาคือ Samsung Galaxy A52 5G
A52 5G
ครับ ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาประมาณ
เปิดตัว
13,990แต่ว่าตอนนี้เนี่ยซื้อได้ในราคา
ตอนนี้
11,680 บาท
หมื่นพันคือเกินมาอาจจะแลดูเยอะนะ1,000 แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้เดี๋ยวมันจะมีพวก
ใช่ ครับ
flash sale ใน Lazada กับใน Shopee
ครับ
ลดเหลือประมาณหมื่นนิดๆอาจจะ 10,200 หรือว่า 10,300 อยู่ประมาณนี้นะครับ
ถูกต้องครับถ้าเกิดคุณมี coin ใน Shopee
ลดอีกถ้าเกิดว่าคุณผ่อนกับบัตรลดอีกสเปคเป็นไงแบงค์
ลดอีก CPU นะครับเป็น
ครับ
Snapdragon 750G หน้าจออย่างที่ทุกคนรู้ Super AMOLED นะครับขนาดหน้าจอเนี่ย
ครับ
6.5 นิ้ว Refresh Rate หน้าจอเนี่ย 120Hz นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 128 แบตเตอรี่เนี่ย 4,500 พร้อมด้วย fast charge 25 วัตต์ ใน rate ราคา 11680 11,680 บาท
ตัวมันเนี่ยรองรับ fast charge 25 วัตต์แต่ในกล่องไม่แถมมาให้น่าจะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะ
ครับ แต่แน่ ครับ
ที่ให้ fast charge 15 วัตต์ในกล่องมาปัจจุบันนี้รุ่นถัดไปแบงค์
มา โอ้ไปเร็วมาก
กูเร็ว
รุ่นถัดไปนะครับ Samsung Galaxy A42 5G
เอ้ยราคาใกล้ๆกัน
ราคานี้แบบเรียกว่าต่างดีกว่า ประมาณ 8,800 บาทที่ผมหาได้
โอ
ถูก้มาก ซึ่งมันใช้ CPU ตัวเดียวกันกับรุ่นพี่
เออ
Snapdragon 750G
เออ
นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น Super AMOLED ด้วย
เฮ้อ
ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.6 นิ้วใหญ่กว่านิดนึง แต่ว่า refresh rate หน้าจอเนี่ยได้แค่
เฮ้อ
60 RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 เยอะกว่ารุ่นพี่นะครับ แต่ว่า fast charge เนี่ย 15 วัตต์ ในราคา 8,890 บาท
ถ้าเทียบกับว่ากับคำว่า Samsung เนี่ย 8,000 นี่ถือว่าไม่แพง
ครับ
หนึ่งแล้วเขาขายแบรนด์ด้วยอย่างที่เล่าไปแล้วก็พวกศูนย์บริการพวกเคสฟิล์มเขาหาง่าย
ถูกต้อง ครับ ง่ายมาก
งานวิดีโอเขาก็ไว้ใจได้นะครับเพื่อแบบว่าทำงานหลายหลายอย่าง
ใช่ครับ
Samsung ก็จะตอบโจทย์กว่านะครับ
ใช่ครับ
หมดละสำหรับแบรนด์ Samsung ก็จุติก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี
Samsung
fast charge ถ้าเกิดเราไล่มาดูเนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
Samsung เป็นแบรนด์ที่ให้ fast charge น้อยที่สุดแต่ว่าของเขาใช้งานดีครับ
น้อยมาก เออ
ของขายได้
after service เขาก็ดีอ่ะเคสฟิล์มหาง่าย
ซื้อแต่ครับน้องๆเอา
เอ้ย เดี๋ยว
โอเคแบรนด์ถัดไปครับแบงค์
เลือกOnePlus ก่อนหรือ vivo ก่อน
เอา OnePlus ก่อนก็ได้
โอเค
มีเหรอ OnePlus รุ่นอะไรวะ
มี OnePlus Nord CE 5G
หรือว่า OnePlus Nord Core Edition นะผมสเปคเป็นไงบ้างรุ่นนี้
เฮ้ย Snapdragon 750G
เอาคล้ายๆกับ Samsung นี่หว่า
โอ้แน่นอนแต่หน้าจอเนี่ยเป็น Fluid AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.43 นิ้ว
เล็กกว่านิดนึง
Refresh rate หน้าจอ 90Hz น้อยกว่า
refresh rate ก็จะน้อยลงมาหน่อยนึง
แต่ว่าเป็นค่าที่แบบ
พอดีพอดี
พอดีต่อสายตามนุษย์มาก
ครับ
ๆ นะครับ ตัวที่หยิบมา RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ 4,500 พร้อมด้วย fast charge 30 วัตต์
จุดเด่นของตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือใน rate ราคานี้เนี่ยคุณได้ CPU ที่เป็น 750 ไปคุณได้แบรนด์ OnePlus แล้วตอนนี้แบรนด์ OnePlus เขาเข้าศูนย์ Oppo ได้แล้ว
ใช่ครับ
วางขายอยู่ตอนนี้คือประมาณเท่าไหร่ที่แบงค์ไปหามา
11,280
ถ้าเกิดราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13,000 แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้
ครับ ครับผม
ข่าวจากวงใน
ในอีกแล้ว
ในลึกสุดคอหอย
ครับผม
เดี๋ยวจะลดแต่ว่าลดมากลดน้อยไม่รู้หรือว่าไปซื้อช่วงปลายปีอะไรเงี้ย OnePlus เขาจะชอบลดบ่อยๆโอเคก็ไปลองดูกันได้เนาะมีอะไรอีกบ้าง
ใช่ Oppo Vivo เลยครับ
ที่มีอยู่อย่างละรุ่น
ใช่
นะครับเอา vivo ก่อนดีกว่า
vivo Smartphone นะครับ
ครับ
vivo ตัวที่หยิบมาเนี่ยเป็น vivo V20 Pro นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องเช็คดีๆนะ เพราะมันมี V20 SE
ใช่
มี V20 ปกติต้องเช็คดีๆนะครับ
ผมเข้าไปเช็คในหลายๆร้านมาใน Lazada หรือว่าใน Shopee เนี่ยโอ้โหตั้งราคาแบบตาลุกวาวมากเลย
ครับ อ่า
1,500 โอ้กูจะกดละ
เออ เออ
กดเข้าไปปุ๊บเอ้าทำไมเป็น 20 SE วะ
นั่นน่ะสิ
แล้วบางคนไม่รู้นึกว่า 20 SE กับ 20 หรือว่าตัว Pro มันเหมือนกัน ดังนั้นระมัดระวังดีๆนะครับ ก่อนที่จะกดซื้อรุ่นนี้นะ แล้วก็ของหลายๆร้านเนี่ยที่ราคาถูกมากๆ อย่างเช่นแบบราคาเหลือ 8,900 เนี่ยถึงผมหยิบมา
อืม
8,900 เงี้ยมันคือเครื่องค้างสต็อก แล้วประกันมันกำลังจะหมดแล้ว
ครับ
ประกันเหลือ 3 เดือน อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับ
ใช่สเปคนะครับ CPU เนี่ยให้มันเป็น Snapdragon 765G นะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED
ครับ
ขนาดหน้าจอ 6.44 นิ้วความละเอียด
ครับ refresh rate
เป็น Full HD refresh rate 60 เท่านั้น แต่มันก็ยังคุ้มอยู่อ่ะ
ก็ยัง จอมสวย
ใช่ แรม 8 นะครับ ROM 128 แบตเตอรี่ 4,000 พร้อมด้วย fast charge 33 วัตต์ใน rate ราคาที่หามาได้เนี่ย 9,700 นะครับ
โดยประมาณ อันนี้ก็ 9,700 นี่คือได้ประกันดีๆแล้วนะ
ใช่ครับ
ประกันศูนย์1ปีแล้วนะครับคือมันเป็น
อืม
Snapdragon 765G ดังนั้น ROV PUBG เนี่ย คุณเปิด 60 ได้ 100% หายห่วง
สบาย ครับผม
นะครับ อ่ะ มีรุ่นอื่นอีกไหมแบงค์
มีรุ่นสุดท้ายครับ
นั่นก็คือ
Oppo Reno 5 5G
ไอ้ตัวนี้ดีอยู่
ดีครับ
ถ้านับปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวมาแทนที่สมาร์ทโฟนตัวนี้นะเพราะว่า
ครับ
Reno 6Z ที่เปิดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้position เดียวกัน มันเป็นรุ่นน้องของตัวนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
นะครับ สเปคเป็นไงบ้างแบงค์
สูงยาวเขาดีนานๆทีจะมี Oppo
เฮ้ย
<laughs> ตอนนี้นะครับ CPU เนี่ยเป็น Snapdragon 765G
อ่าฮะ
ครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ด้วยขนาดหน้าจอเนี่ย
เฮ้ย
6.43 เล็กหน่อยอร่อยนะ
เอ้ย
ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus refresh rate หน้าจอเนี่ย 90 Hz ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่นะครับ
ครับ
4,300 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge 65 วัตต์ใน rate ราคา 9,899 บาท
จุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็คือ1แล้วคือ Oppo ก็เล่นเกมดีด้วยนะครับตัวนี้ CPU เป็น
ใช่
Snapdragon 765G
65 ครับผม
นะครับ RAM 8 ROM 128 คือค่อนข้างจะ perfect เรื่องของการเล่นเกมไม่ต่างจากตัว vivo เลย แต่ใหม่กว่า
ครับ อืม
ดีไซน์จริงก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก เน้นบางเบาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ รวมถึง fast charge 0ถึง100เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหยิบมาเนี่ยนะ มันเร็วสุด
ครับ ใช่
ประมาณ 30 กว่า 38 ไม่เกิน 40 เต็ม เป็น Super VOOC Flash Charge 2.0 ตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มกับราคาที่จ่ายไปเนาะ
ใช่ fast charge Oppo เนี่ยใช้งานได้จริง
ทุกรุ่นที่เราหยิบมาเนี่ยนะครับแบงค์ได้ทำทดสอบเกมไว้แล้วในช่องเกมจ๋า
ครับผม
สามารถจะไปดูได้นะครับมีทุกรุ่นยกเว้น
ครับ Oppo ครับ
ก็ว่าเขาไม่ค่อยอยากจะให้แบงค์ไปทดสอบเท่าไหร่นะฮะก็เลยไม่มีแค่รุ่นเดียว 9 รุ่นที่เหลือมีนะครับใครอยากจะไปดูเพิ่มเติมใครอยากไปดูรายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่นจุดพิจารณาข้อเสียหรือว่าความร้อน
<laughs> ครับครับ ใช่ครับ อืม แบตเตอรี่ในแต่
แบตเตอรี่ frame rate อะไรเงี้ยแบงค์ทำไว้ให้ละเอียดแล้วในช่องแบงค์เกมจ๋าสามารถที่จะไปดูได้ที่ช่อง
1 ชั่วโมง ครับผม เกมจ๋าครับเอ๊ะ
เบิร์นแคมนะครับเอา
ไปทำไม กลับมามือถือเล่นเกมมันต้องมาดูเกมจ๋านะฮะ
หรือว่าอยากจะซื้อรุ่นไหนนะครับก็ลองไปดูในกลุ่มของรุ่นนั้นๆ คุณ search ไปใน
ใช่ครับ
Google เนี่ยมันมีรุ่นพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่
ไปลองฟังข้อเสียของแต่ละรุ่นอย่าไปเชื่อคนที่มันอวยมากนะครับบางคนไม่เคยเล่นด้วยซ้ำโม้ชิบหาย
อืม
ลองดูไว้แล้วกันรีวิวเต็มทุกรุ่นที่เราหยิบมามีหมดแล้วรายละเอียดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ
ได้ครับ
ไปกดไปดูได้เนาะ99 ที่กำลังจะถึงของ Lazada ใน Shopee หรือว่า JD เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะลดราคาเพิ่มมาอีกโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับถ้าเกิดอยากดู 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับพิมพ์คอมเมนต์มา
แบงค์จะทำ
ไม่ทำ พิมพ์ไว้เฉยๆ <laughs> ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ